ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะ ตัวรันที่พี่ใช้ในวันนี้ก็คือตัวรันเดลต้าเลย ทั้งตัวรันแล้วก็สคริปต์อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับทุกคน ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นะครับทุกคนโอเคเราไปดูหน้าตา ยู ไอ สคริปต์กันได้เลย ใครเล่น Blox Fruits แล้วเลเวลช้า mastery ขึ้นยากฟาร์มทีไรใช้เวลานานตลอดนะครับพี่ขอแนะนำร้านรับฟาร์มของพี่เองกดเข้าลิงก์ Discord ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นลิงก์ร้านนะครับไว้เจอกันในดิสนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา ยู ไอ ของสคริปต์นี้นะครับทุกคนก็ฟังก์ชันก็ครบๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่มาให้ดูฟังก์ชันหลักดีกว่าก็คือการฟาร์มนะครับผมให้มาที่ farming ได้เลยทุกคน อันนี้มันจะเป็นการตั้งค่านะครับคำว่าฟาร์มปกติจะเป็นการตั้งค่า ส่วน farming นี้ก็จะเป็นการ auto farm นะครับผม อันบนสุดก็จะเป็นเลือกว่าเราจะฟาร์มอะไรนะครับผมมีฟาร์มเลเวลฟาร์มโบสฟาร์มคาตาคุรินะครับพี่ก็ขอเลือกเป็นฟาร์มโบสนะครับทุกคน โอเคกดไปได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่ฟาร์มโบสอะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ นี่มันก็จะมีคนใช้สคริปต์อื่นหรือว่าใช้สคริปต์เดียวกันฟาร์มอยู่นะครับผมก็ มันก็แย่งกันนะครับผมประมาณนี้เลย ก็ข้างล่างนะครับผมเราก็จะมีฟาร์ม mastery นะครับทุกคน เลือกได้นะครับผมว่าเราจะให้มันฟาร์ม mastery กับ มอนอะไรนะครับผมก็ฟาร์ม mastery กับมอนโบก็ได้นะครับทุกคน เลือกไปที่โบสหรือว่าเคก็ได้นะครับอ่าแล้วก็กด auto farm mastery ได้แล้วครับประมาณนี้เลยทุกคน ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับผมก็มีครบทุกฟังก์ชันนะครับจากที่พี่ดูมานะครับมีโดโจ มีฟุตโลนาหมุนตื่นอ่ามีซีเวนด้วยนะครับทุกคน นี่ก็เป็น auto การนำเผ่า วี สี่ อ่าทำได้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับผมสคริปต์ตัวนี้นะ นี่ก็มีมองฮารุอ่ามองฮารุก็มีนะครับผมนี่เปิดได้ทุกอันเลยมองฮารุทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะขึ้นชื่อตัวละครขึ้นชื่อเกาะ นะครับ นี่ขึ้นชื่อแล้วก็ระยะทางด้วยประมาณนี้เลยก็โหดมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย